เอาเรายี่ปลูกเอง
อ้าวขอบคุณเราอีครับ
เห็นไหมเท่าลูกไข่เลยอ่ะถือโชว์
เอาพูดดังๆพูดมองกล้องมองกล้องกง
คุณนะครับเรายี่ครับ
ขอบคุณครับละอีครับ
Thank you เชีย
มายงชิด
จะกินจะเจ้า
มายงชิดเท่าลูกไข่เลย
มาโชว์อากงมากนะ ไม่รู้ครับลูก
เอายกตูดขึ้นมา
เออ
ดูหมุนหมุนก็ได้แล้วแล้วแบบนี้ก็ได้
ครับ ครับ
เขาบอกกิจกรรม เดี๋ยวมาปอกมายง
ดันเปิด
ตรงนั้นแหละน้อง
ดันตรงนี้เลย
อยู่ตรงนั้นแหละครับแล้วพี่เล็กเห็นแล้ว
เออพี่พี่เข้าใจแล้วเดี๋ยวให้พี่
โอ้อันที่เมื่อกี้นี่เหลือแค่นี้นะคะน่ะ
หมดเกลี้ยงเลย
ว้า
สวยเลย นี่ดอกเฟื่องฟ้าอาม่าพาน้องวีมาเลี้ยงปลาใช่ไหม
ลมมันย้อน
นี่ ทีละชิ้นทีละชิ้นไม่ต้องเยอะ เนี่ย
ปลาคาร์ฟสวยๆทั้งนั้นเลย
อ่าเอาให้น้องหน่อยอ่าโยน
หนึ่งสองโยนข้างหลัง
หนูมาให้ปลาแล้วหนูไปนกก็หนีหมด
ผมถ่ายให้
อ่าเก่งๆเลย
คือแบบเสียงแบบไหน แบบนี้
เป็นเด็กอารมณ์
ดีดีดี
เป็นเด็กเลี้ยงง่าย ตรงนี้ทำไมหายเนาะ ปลา แล้วยังมัน
ตอนน้ำสกปรกปลาจะหายใจยังไง
คือมันหายใจ หายใจเลย
เอาก็ทำอะไรว้าวว้าวว้าว